แล้ว
ครับผมครับพี่เสกครับขอบคุณมากนะครับพี่
แล้วแล้วแล้วจะมี วี ไอ พี แบบ รวมกันไหมตอนเย็น
ตอนเย็นของ
อ่า
ของผมจะมีเหลืออีกคู่หนึ่งจะเป็นของเจ้าสาน้อยกับเอ่อของ
เหรอ
G-Folk
อ๋อนึก
ของ
นึกว่าจะมีแล้วพี่จะเอาคนโตๆไปรวมด้วยไง
อ๋อได้เลยครับ
ได้เหรอะ
ได้ครับ
มี
มีอีกคู่หนึ่ง
เหรออีกคู่หนึ่ง
ครับผมเล่นถึงหกโมงนะครับถ้า
หกโมงเหรอ
อ่าถ้ามี วี ไอ พี ด้วยเดี๋ยวอัดแถมให้สักชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
อ่าลงเล่นสนุกๆกันได้สักชั่วโมงหนึ่งได้ครับผม
ได้เหรอ่ะเพราะเพราะมันมีแก่ๆก็อยากจะลงกับวี
ครับผม โอเค
ไอ พี
ได้ครับงั้นเดี๋ยวอยู่รอเป็นคู่สุดท้ายถ้าไม่รีบกลับ
เหรออ๋อมาเจอเจอใครพบ
ครับก็ ก็เดี๋ยว เอ่อมีผมมีเจ้าสะกับมี G-Folk
อ๋อ
ก็เดี๋ยวแบ่งเป็นสองสนามก็
อ๋อได้
แบ่งช่วยช่วยช่วยเอ่อช่วยช่วยกันเตะครับ
อ๋อละละครับ
ครับผมสนุกสนุกนะครับโอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เสมากนะครับที่เอาเอ่อสมาชิกมาร่วมกิจกรรมวันนี้
ครับครับครับ ครับ
นะครับผมถ้ายังไงก็คงได้ร่วมงานกันอีกนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผลผลเป็นยังไงบ้างครับทีม
ก็ใช้ได้นะ
อ่า
สนุกดีครับ
เมื่อกี้เล่นของทีมอะไรครับ
เอ่อช้างน้อยครับ
ช้างน้อยผลออกมาเป็น
เสมอ
เสมอเท่าไหร่ฮะ
ศูนย์ศูนย์
ยิงกันไม่ได้เลยฮะโอ้โหอันนี้กระชับมิตรจริงๆนะ
ไม่มีสกอร์
<laughs> เอามือกันนะมาเนี่ย
ไม่ค่อยได้เล่น
ครับ
คนเท่าไหร่
อ๋อ ยังไม่ชิน เป็นยังไงบ้างครับผู้รักษาประตู ร้อน
ผู้ผู้การทีมผมสองคน
ครับคนไหนครับ
ผู้ช่วยกับเลขา
สวัสดีครับ อันนี้ พี่เดี๋ยวแนะนำผมเลยผมยังไม่รู้จักใครเลยเนี่ย
นี่
ครับ
พี่จิมพี่จิม
พี่จิมสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่พวกเราที่เล่นกันอยู่ในสมาชิกใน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 ย่านดินแดงของเรานะ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีหลายๆทีมทีมพี่เสมั่งทีมผมมั่งอะไรอย่างนี้
อ่าอันนี้พี่พี่อะไรผมจะได้รู้จักชื่อด้วยพี่
ก็มา เอาผมจิมครับ
พี่จิมนะครับ
จิมครับ
อ่าหลักๆแล้วพี่จิมดูแลทีมอะไรครับผม
ก็ทีมช้างน้อยนี่แหละฮะทีมทีมช้างน้อยก็คือทีมทีมที่เล่นกันเมื่อสักครู่นี่นะ
ช้างน้อยอ๋อ ครับ
ก็ไม่มีอะไรยินดีให้ความร่วมมือครับในโอกาสต่อไปถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆก็พวกเราก็มีผู้สนับสนุนเราก็ต้องการผู้สนับสนุนอยู่แล้ว
ขอบคุณมาก ครับผม ครับผมครับ
ไม่มากก็น้อยก็เราก็
มาสนุกร่วมกัน
อ่าครับแล้วก็ขอบคุณทางบริษัท
ครับ ครับ
ที่ได้ส่งเสริม
อ๋อครับ
เด็กๆให้เยาวชนใน
ครับ
ย่านนี้ได้มีโอกาสได้มีแมตช์ในการแข่งขัน
อ๋อครับผม
นอกจากการฝึกซ้อมแล้วยังมีแมตช์ในการแข่งขันแล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทของคุณด้วย
ครับ อ๋อครับ
นะครับคิดว่าโอกาสต่อๆไปก็
ยินดีครับยินดี <laughs>
ขอให้ มีงบประมาณมาสนับสนุนของเด็กและเยาวชนของเราในในย่านดินแดงนี้ก็ขอความกรุณาทางด้านผู้ใหญ่ของบริษัทคุณก็
ครับ ครับผม ครับ
ช่วยส่งเสริมด้วยนะครับ
ครับผมจะพยายามครับจะพยายามครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วทีม
ครับ
ทีมหลายทีมอ่ะที่อยู่ที่นี่มัน
<laughs> ครับ ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ
ครับ
การเล่น
ครับผม
คือทุกคนก็มีน้ำใจนักกีฬา
ครับผม
คือรู้แพ้รู้ชนะ
ครับ
รู้อภัยกัน
ครับ
แล้วก็อยากจะให้น้องๆอ่ะ
ครับ
ถ้าถ้าจัดได้ก็คงจะจัดต่อไป
ครับ
รายการต่อไปก็จัดไปเรื่อยๆ
ครับผม จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆด้วยน้องๆก็ด้วยนะครับโอเค
ของเราถ้าถ้าพูดถึงถ้าได้สักสี่ทีมเนี่ยกำลังสวย
โอเค
พอดีนี่มันสอง
ก็ก็ก็จะมีหกทีม
กะว่าตอนนี้คือ
ของน้องเขาสองทีม
อ่า
ของเราสี่ทีม
ใช่ครับว่าอยากจะให้
ก็จะมีหกทีมแล้วเป็นลีก
ของผมจะมีที่วางตัวไว้ก็อาจจะให้พี่เสช่วยจัดมาสี่ทีม
อ่า
ของเจ้าสาวน้อยทีมหนึ่งเป็นห้าอันนี้แยกแยกลงกันใช่ไหมแยกกัน
ก็แยกกันแยก
แยกกันหมด
เป็นห้าอ่าเป็นห้าแล้วก็ของผมจะส่งสองทีม
อ่าก็
ในนาม G-Folk หนึ่งแล้วก็เป็นรวมเพื่อนหนึ่ง
อ่า
อ่า
รวมเพื่อนนี่ของผมก็คือ
ของพวกคุณสองของพวกผมสี่เอาอย่างนี้แล้วกันให้เป็นหกทีมดีไหมฮะ
อ่า
เป็นแปดครับผมจัดเป็น
แปด
แปดทีมเหรอฮะ
แปดครับของผมสี่
แปดทีมต้องตั้งตั้งแต่เช้าเลยนะอย่างนั้นนะ
อ่ามันจะมีสองสนามครับสองสนามเราจัดสี่ชั่วโมงได้สี่ชั่วโมงได้
วันเดียวจบ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เราค่อยคุยกันนะครับเนาะ
ได้ได้
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงวันนี้ผมขอ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แปดทีมก็สองสนามพอดีเลย